ไส ผู้ใดล่ะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะเข้าประเทศฟินแลนด์บ่ได้เหยียบประเทศฟินแลนด์บ่ได้นะผู้ใดล่ะเว้านะสาว อุ้ยบ่แม่นสาว ลุง ไผเว้าไผเว้า ตอนนี้เพิ่นเหยียบแล้ว เพิ่นเหยียบแล้ว เพิ่นนอนเกียกกิ่งอยู่เทิงที่นอนเล่นหิมะทวนทวนอยู่พู้น ไปเอาข้อมูลมาแต่ไสน้อพ่อใหญ่หัวเถิกเอ้ย ตาอายคัก นั่นล่ะหม้องถิ่นฐานหม้องเลาดังเลามีชื่อเสียงมาจากประเทศฟินแลนด์นั่นล่ะพ่อลุง รู้จักบ่อยู่ซื่อสิมาเคลมเขา สิมาเคลมว่าเพิ่นเป็นผู้สอนผู้บอก โอ๊ย ฉันอาย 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 ฉันอายแทน เซาซะเด้อลุงเซาซะ อย่าดิ้นต่อเถาะ มันตาอาย มันตาอาย ป้าสิบ่เว้าแล้ว บ่ออกมาเว้าโดนแล้ว แต่ว่าพ่อลุงก็บ่เซาจักเทื่อ อายแทน บ่แม่นหยังดอก เพิ่นบ่เว้าหลายเพราะว่าหยังติ เพิ่นบ่ให้ค่า เพิ่นตบหน้าด้วยการเฮ็ดให้เห็น เป็นใด ไปถูกกฎหมายเด้อวีซา วีซาที่เพิ่นไปนี่ทำงาน ไปร้องคอนเสิร์ต บ่แม่นว่าเฮ็ดวีซานักท่องเที่ยวแล้วไปลอยร้องเพลง <laughs> โอ๊ย สะใจ ตบหน้าด้วยความสำเร็จค่ะ เซาเด้อลุง เซาเด้อมันอาย อย่าน้ำลายหลาย มีแต่น้ำลายพ่อลุง อืม บูลลี่เพศนั่นเพศนี่แล้วมันเจ้าของจวบจวบอยู่กับ อื้อ บ่เว้าดอก อายแทน คนอิหยังบ่อายชาติ ไปเคลมเขาเฮ้ย แล้วเบิ่งเขาเจ้าดังมาตั้งแต่ข้อยบ่ได้รู้จักเจ้าซ้ำ ลุงเอ้ย ส่ำนี้ล่ะ แฮ่งเว้ามันแฮ่งของขึ้นเนาะพี่น้อง แฮ่งด่าคนบ่เป็นอยู่